ผีตีสามละคร YouTube ให้เสียงการแสดงโดยทีมงานผีตีสาม โปรดช่วยชมโฆษณากดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจและกด Subscribe ให้มีทุนทำงานต่อไป ขอบคุณครับ ช่วงนี้เชิญฟังเรื่อง มนต์หมอผี ความเชื่อของคนโบราณอีกเรื่องที่ประหลาดเหลือเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อ เพราะทำแล้วได้ผลจริง นั่นก็คือความเชื่อเรื่องคาถาสะกดวิญญาณ เป็นสุดยอดวิชาของผู้ที่จะร่ำเรียนเป็นหมอปราบผี ฟังเรื่องเล่าต่อไปนี้สิครับ แล้วคุณจะเข้าใจว่า หมอผีนั้นกว่าจะเป็นได้ มันยากเย็นแสนเข็ญสักขนาดไหน วันหนึ่งหนุ่มก๊อฟกับเพื่อน ออกไปวางเบ็ดตกปลาในสระน้ำซึ่งอยู่ด้านหลังโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เขาก็ไปพบกับเหตุการณ์ประหลาดที่นั่น และนี่คือที่มาของมนต์หมอผี
<laughs> ได้ที่วางเบ็ดแล้ว โอ้สระนี้มีปลาชุมแน่นอนเพื่อนเบิด <laughs> เห็นป้าเห็นป้า
ใช่ดูเด็นั่นพูดยังไม่ทันขาดคำมันกระโดดลอยตัวขึ้นเหนือน้ำยั่วยวนชวนเราจับมันเลยนะเพื่อนกอบ เห็นไหมโอ้โหแต่ละตัวอ้วนๆเลย
เวอร์ไป ปลาที่ไหนมันจะคิดได้แบบคนมันกระโดดตามธรรมชาติของมันนั่นแหละ มันไม่ได้ยั่วยวนอะไรเราหรอกอ่ะรีบวางเบ็ดกันเถอะ
ได้ เฮ้แต่เดี๋ยวไอ้ก๊อบ
อะไรวะ
เอ็งดูนั่นเดไอ้ที่ลอยอยู่นั่นน่ะลอยกระเพื่อมกระเพื่อมมาน่ะสีแดงๆเห็นไหมเห็นป่ะดูซิว่ามันคืออะไร
ไหน ใช่มันเหมือนห่อผ้าน่ะนะ
เดี๋ยวข้าจะเอาไม้นี่นะเขี่ยมันให้ลอยมาหาเราจะดูซิว่าห่อผ้าอะไรเพื่อมีสร้อยแหวนให้ของใครที่ทำตกไว้มีเงินกินเหล้าสบายใจเฉิบเลย เอาละอึ๊บอึ๊บ นี่ ได้แล้วได้แล้ว ข้าเกี่ยวห่อผ้าได้แล้วอึ๊บอึ๊บอันนี้นี่เอาไปดูเอาไปดู
ใช่ห่อผ้าจริงๆห่อผ้าสีแดงมัดด้วยด้ายสายสิญจน์เอ๊ะมีผ้ายัน มัดไว้ด้วยนี่ ขนลุกเลยเรา <laughs> ต้องเป็นของศักดิ์สิทธิ์ของขลังอะไรแน่ๆเชียว เราค่อยๆแก้ด้ายสีขาวแล้วก็คลี่ผ้าแดงออกก็เห็นธูปเทียนดอกไม้เหรียญบาทแล้วก็มีมะนาวผ่าครึ่งซีกอีก 2-3 ลูก เอ๊งงแฮะ นี่เขาทำอะไรกันเนี่ย
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ ไอ้ของพวกนี้เขาห่อผ้าแดงโยนทิ้งน้ำอย่างนี้เองข้าว่ามันต้องเป็นพิธีกรรมอะไรสักอย่างนะเอ็งว่าไง
นั่นน่ะสิกำลังคิดอยู่ คิดไม่ออกเราต้องไปหาคำตอบ
แล้วจะไปหาคำตอบไปถามใครอ่ะ
ก็ไปถามยายข้าไง ยายข้าน่ะเป็นคนเก่าคนแก่ ยายต้องมีความรู้เรื่องพิธีทางไสยศาสตร์อย่างนี้แน่นอน ไปกันเลยเพื่อน แต่ว่าไกลหน่อยนะ ยายแก อยู่อีกอำเภอหนึ่งนู่น
ก็ไม่เป็นไร ไปก็ไปวะ
แล้วหนุ่มก๊อฟกับหนุ่มเบิร์ดก็พากันไปพบยายมุก บอกเล่าความต้องการและเรื่องราวต่างๆที่ได้พบเห็นมา ยายมุกก็บอกพวกเขาว่า
จากลักษณะของห่อผ้าและก็สิ่งของที่มีอยู่ ยายมั่นใจว่าต้องเป็นการทำพิธี ที่เรียกกันว่า พิธีสะกดวิญญาณ
ทำไมครับยาย ทำไมต้องไปสะกดวิญญาณด้วยล่ะครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วเขาทำเพื่ออะไรครับยาย
การสะกดวิญญาณนี่นะ เพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณที่ยังมีความโกรธ ไปหลอกไปหลอน หรือไปทำร้ายผู้คน ที่ตนโกรธแค้น
อย่างนั้นก็แสดงว่าที่เราเจอห่อผ้าแดงเนี่ย ก็ต้องมีใครในหมู่บ้านเนี่ยไปทำร้ายคน จนถึงตาย ก็เลยกลัวผีจะมาล้างแค้น จำเป็นต้องสะกดวิญญาณไว้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ยายเชื่อว่าต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ยายครับแล้วการสะกดวิญญาณนี่ ยายพอทราบไหมว่าเขาทำกันยังไงมั่งมีกี่วิธีครับ
เอ็งถามทำไมวะหรืออยากจะทำมั่งฮะ
ก็อาจจะเป็นไปได้เพื่อเจอผีร้ายข้าจะลองสะกดดู <laughs> อนาคตก็จะหากินทางปราบผีว่ะ <laughs> พอดูไปดูมาแล้วมันไม่มีอาชีพอะไรเหมาะสำหรับข้าหน้าตาข้าก็เหมาะจะเป็นหมอปราบผี <laughs> เราก็จะรับจ้างสะกดวิญญาณ <laughs> คิดง่ายๆรายละ10,000 20,000ได้สัก10 รายอุ้ยก็รวยเละแล้วเพื่อน <laughs> ดีกว่ามาขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างเยอะเลย
โอ้เพื่อนเบิร์ดวิสัยทัศน์กว้างไกลเลยนะฮะสรุปคือมีไอเดียเป็นหมอผีว่างั้นเหอะฮะ
ก็งั้นแหละ เอ็งดูหน้าตาข้าสิมีลักษณะน่าจะเป็นหมอปราบผีชื่อดังได้นะเนี่ย
เออใช่ว่าหน้าดำแก้มตอบตาโปนผมหยิกฟันเหยินแล้วก็
พอไม่ต้องบรรยายมากไป แค่นี้ก็เป็นหมอผีได้ 100% แล้ว <laughs> ใช่ไหมยายใช่ไหม
ก็เหมาะสมนะที่คิดเอาดีทางหมอปราบผี เพราะเองมันเหมือนผีอยู่แล้ว
อุ้ยอุ้ย
แล้วสองหนุ่มก็ซักถามยายเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการขั้นตอนของการสะกดวิญญาณซึ่งยายก็เล่าให้ฟังอย่างละเอียดว่าการสะกดวิญญาณนั้นมีหลายรูปแบบ แล้วแต่สายวิชาที่ทำกันมา ที่ทำกันส่วนมากก็เช่นการขุดเอากะโหลกของคนตายที่ฝังไว้มาเจาะตรงหน้าผากระหว่างคิ้ว แล้วก็ลงอักขระเลขยันต์กำกับไว้ อีกวิธีก็คือการโรยเหรียญบาทลงบนศพหรือใส่ในปากเรียกว่าการซื้อวิญญาณ บางคนก็ใช้วิธีปิดหูปิดตาปิดจมูกปากของศพ แล้วก็เอาเหรียญมาวางบนดวงตาทั้งสองข้าง เย็บปากด้วยสายสิญจน์ เอาเศษดิน อุดรูจมูกหรือหน้าผาก ก็ทำกันบ้างนอกจากนี้ก็ยังมีการสะกดด้วยการเรียกวิญญาณมาเข้าสิงตุ๊กตาแล้วมัดด้วยด้ายสายสิญจน์นำไปถ่วงน้ำก็ทำกัน บางรายก็ใช้วิธีบีบน้ำมะนาวราดศพ หรือตรงบริเวณที่ตาย ในกรณีที่มีผีสิงเช่นสิงต้นไม้บ้านเรือนหรือสิ่งของต่างๆหมอผีก็ใช้วิธีนำตะปูมาปลุกเสกลงคาถาอาคมแล้วตอกลงไปบนต้นไม้หรือสิ่งของหรือสถานที่นั้นๆ ตอกตะปูให้จมมิดไปเลย ทั้งหมดนี้เป็นวิธีการสะกดวิญญาณที่หมอผีนิยมทำกัน ยายเล่าให้ทั้งสองฟังอย่างละเอียดแล้วก็เสริมว่า
สำหรับรายที่พวกเองพบมาเนี่ยนะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเห็นไหม มีทั้งยันมะนาวสายสิญจน์ แล้วก็ผ้าแดง รายนี้ก็คงเป็นวิธีที่ทำกันอย่างพิถีพิถัน เพื่อสะกดวิญญาณที่ดุร้าย ยายเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะ มีอะไรจะถามอีกไหมล่ะ
โอ้ยายนี่สุดยอดเลยอธิบายได้เหมือนเป็นหมอผีตัวจริงนะเนี่ย
เออ เอ็งคิดอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่
<laughs> เออ แล้วหากข้าเป็นหมอผีจริงๆล่ะ พวกเอ็งจะว่ายังไงเหรอ
ถ้ายายเป็นหมอผีจริงๆยายก็รับเราสองคนเป็นลูกศิษย์ด้วยนะยายใช่ไหมเบิร์ด
นั่นนะดิ รับเราสองคนนะช่วยสอนให้ปราบผีให้สะกดวิญญาณได้แล้วก็จะมาตั้งสำนักรับจ้างหากิน แบบ <laughs> ในช่วงที่อยู่บ้านต้านโควิดเนี่ยนะไม่รู้จะไปไหนแล้วก็เป็นหมอปราบผีเราก็จะมีชีวิตอยู่รอดต่อไปได้โดยไม่ฝืดเคืองเรื่องการเงิน <laughs> เพราะหากมีคนตายจากโควิด ไอ้คนที่ได้ร้ายนั่นนะพวกเขาก็ต้องเอาศพมาจ้างเราสะกดวิญญาณไว้ ยายเห็นด้วยเปล่ากับความคิดนี้
โอ้ยไม่เห็นด้วยเว้ย
อ้าว อุตส่าห์นำเสนออย่างดีทำไมล่ะยาย
เปล่า <laughs> เอาละเอาละข้ามีธุระต้องไปทำข้าไปแล้วนะ
ยายของเอ็งมีท่าทางแปลกๆนะ เหมือนแกจะไม่พอใจที่ข้าเสนอความคิดรับจ้างปราบผี เห็นไหมเมื่อกี้แกรีบไปเลย ทำหน้ามุ่ยเห็นไหมล่ะ
อืเห็น เอ๊ะแต่คิดไม่ออกว่าแกจะโกรธเราทำไม คิดมากไปมั้งเพื่อนเบิร์ด
ก็ได้ข้าไม่คิดมาก อ่ะเรามาทำความฝันให้เป็นความจริงกันดีกว่า
ความฝันอะไรวะ
เอาก็ที่ข้าจะพัฒนาตัวเองไปเป็นหมอปราบผีไง
อ๋อ โอเคโอเคแล้วเองจะพัฒนายังไงวะ
เมื่อยายไม่รับเป็นศิษย์ แต่มันก็ยังไม่ปิดทางเดิน นักวิทยาศาสตร์เขาคิดเองได้ข้าก็ต้องศึกษาด้วยตัวเองได้ ยุคนี้นะมีความรู้อยู่ในเน็ตไว้ถามท่านกูรู้ทุกเรื่องเลย
อ๋อจะไปหาความรู้ใน Google
<laughs> ใช่ ถามท่านกูบอกได้เลยว่าเราจะสะกดผีได้ยังไงบ้าง ท่านอธิบายไว้ละเอียดเลยเพื่อน มีมือถือมันก็ต้องใช้ให้คุ้มค่าในฐานะที่เราเป็นคนยุคใหม่ ไม่ต้องไปศึกษาจากสำนักหมอผีหรอก
โอเคโอเค ถ้างั้นเริ่มศึกษาหาความรู้แล้วทดลองกันเลยเพื่อนเบิร์ดข้าเอาด้วยคน
แล้วเบิร์ดกับก๊อฟก็ค้นคว้าหาความรู้หาวิธีการสะกดวิญญาณ ก็ได้รายละเอียดจาก Google มาเยอะเลย เขาเริ่มทดลองวิชาปราบผีด้วยการไปอาสาสะกดวิญญาณผู้ตายรายหนึ่ง ที่เกิดอุบัติเหตุโดนรถชน เธอคนนี้เป็นสาวสวย เป็นสาวสก๊อยจอมซ่า ใช้ชีวิตซ่าๆ ตายแล้วก็เป็นผีคอยหลอกหลอนผู้คนในยามค่ำคืน และแล้วพิธีกรรมคุณไสยจากสองหนุ่มก็เริ่มขึ้น
เอาละ ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบอย่าคุยส่งเสียงใดๆเด็ดขาด ตอนนี้ผมสองคนจะเข้าสู่พิธีกรรมละ โอมอัครยันตังสันตังวิกรึงคะเรสัพเพเทวาปีศาเจวะกรึงตึงปตพีอปาลายันติวิกรึงจเรวิกรึงจเรวิกรึงจเร
เรานั่งดูเพื่อนเบิร์ดร่ายคาถาสะกดวิญญาณ ที่ได้เรียนรู้มาพร้อมทั้งเอาตะปู5 นิ้วตอกลงบนหน้าอกและหน้าผากของศพแล้วก็ร่ายคาถาสะกดซ้ำๆสักครู่ศพก็เริ่มสั่นเทิมแล้วก็ดีดตัวลุกนั่งริมฝีปากของศพขยับเขยื้อนพลันมีเสียงหัวเราะเล็กแหลมเยือกเย็นดังมาจากปากศพทันที
อย่าตกใจอย่าตกใจทุกคนสงบนิ่งสงบนิ่ง ข้ากำลังร่ายคาถาสะกดมันซ้ำอยู่
ไอ้หมอผี ไอ้หมอผีอ่อนหัด จะสะกดข้าอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางทำสำเร็จหรอก แกกำลังจะถูกข้าหลอก <laughs> แกตอกตะปู หรืออะไรกันแน่ ดูให้ดีสิ
ไหนฮะ นี่มันไม่ใช่ตะปูมันเป็นกิ่งไม้ผุๆเอ๊ะแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ ไอ้ก๊อฟทำไมเอ็งเอากิ่งไม้ผุมาให้ข้าวะ
ก็ข้า ก็เอาตะปูให้เองนะเนี่ย แล้วทำไมมันเป็นงี้อ่ะ
ไม่ต้องโทษเพื่อนของแกหรอก ข้าเป็นคนเปลี่ยนมันเอง และศพที่แกต่อกิ่งไม้ มันก็ไม่ใช่ร่างของข้า นั่นมันเป็นภาพลวงตาศพของข้าต่างหากล่ะ ส่วนศพของข้าจริงๆแล้ว อยู่นี่
เฮ้ย
<laughs> แปลกใจละสิ ว่าก็ทำได้ยังไง ก็ข้าน่ะ เป็นหลานของหมอผีนะเว้ย ข้าเรียนเวทมนต์ต่างๆมาเยอะ มีเหรอ ข้าจะทำไม่ได้ ข้าไม่ใช่สก๊อยธรรมดาธรรมดา เพราะฉะนั้น แกไม่มีทางสะกดวิญญาณข้าได้หรอก <laughs>
จะทำไงดีอะเพื่อนเบิร์ด เขาว่าเลิกเถอะนะเลิก
เลิกก็เลิกตอนนี้ไม่เอาละก็ได้ไปโกยเอาเลยเพื่อนไปเร็ว
กลับมาสิ กลับมาสะกดข้าอีก ไอ้หมอผีขี้คุย
สองหนุ่มวิ่งเตลิดหนีผีสาว ผู้คนที่มาเฝ้าดูต่างตกตะลึงแล้วพากันวิ่งหนีแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง ข่าวลือเรื่องการปราบผีคราวนี้แพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็วทำให้แม่หมอผีคนหนึ่งอยากพิสูจน์ว่าระหว่างตัวเองกับผีสาวตนนี้ใครจะเก่งกว่าใคร แกก็รีบมาที่หมู่บ้านซึ่งมีผีสาวดังกล่าว สอบถามชาวบ้านได้ความว่าศพสาวคนนั้นยังอยู่ในโลงยังไม่มีใครกล้านำไปเผา ปล่อยให้มันเป็นศพไม่มีญาติทิ้งไว้บนศาลาร้างในป่าช้าเก่านู่น ยายแก่บอกว่าตัวเองเป็นหมอผีต้องการมาปราบผีสาวตนนี้ ดังนั้นการสะกดวิญญาณผีสาวจึงเริ่มขึ้นอีกครั้ง หลังจากยกศพที่แห้งกรัง เหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก ออกมาวางไว้ข้างโลง
โดยอำนาจแห่งคาถาศักดิ์สิทธิ์ และพลานุภาพแห่งผู้ทรงคุณวิทยาอาคม เจ้าของคาถาเนี่ย จงบังเกิดพลังสะกดวิญญาณตนนี้ ให้หมดสิ้นอำนาจภูตผีไปณบัดนี้ โอม อัคระยันตัง สันตัง วิการิง คะเล
ไม่ได้ เราจะปล่อยให้ยายแก่เนี่ย ท่องคาถานี้ต่อไปไม่ได้ มันเก่ง พลังจิตสูง เพราะฉะนั้น เราต้องรีบกระโดดเข้าไปตบตีมัน เพื่อที่จะทำลายสมาธิของมันให้ได้ อย่าให้มันรวบรวมพลังจิตได้ ต้องทำให้การร่ายเวทมนต์ของมันหยุดชะงักลง
วิญญาณในร่างเดิม กระโจนพรวดเข้าตบตียายหมอทันที แกไม่ทันระมัดระวังตัวเพราะคิดไม่ถึงว่าผีสาวจะใช้แผนนี้แกจึงถูกผีสาวตบคว่ำขมำหงายผีสาวยังเข้าไปตบตีซ้ำอีก
ต้องตบแกให้สลบไปเลย อย่างนี้ นี่นะ นี่
โอ้โอ้โอ้ยนางผีบ้า
นี่นะ
แกตบข้าเหรอ ข้าก็ตบแกมั่งนี่นะนี่นะ
ตบสิ มีแรงเท่าไหร่อ่ะ ใช้มาให้หมด ข้าสิงอยู่ในศพเขาไม่เจ็บหรอก <laughs> ตบอีกสิ ข้าจะไม่ตบแกแล้ว แต่ว่าเวลาเนี่ย ข้าจะกระชากหัวของแกให้หลุดออกมาจากร่างของแก แกจะได้กลายเป็นผีหัวขาด นี่ จับหัวของแกอย่างนี้
โอ้โห
ผีสาวกระชากหัวยายแรงๆแล้วทุกคนที่นั่งดูอยู่อย่างสยองขวัญก็ต้องพากันตกตะลึงเมื่อผมของยายแก่แม่หมอ หลุดติดมือศพหญิงสาวออกมา กอบระเบิดตาค้างเพราะยายแก่แม่หมอที่แท้นั้น แกสวมวิกผมยาวปกปิดใบหน้าที่แท้จริงตอนนี้ใบหน้าที่แท้จริงของแกถูกเปิดเผยออกมาแล้วความจริงแกก็คือยายมุกยายของหนุ่มก๊อฟนั่นเอง
ฮะนี่ยายโธ่นี่ยายเองเหรอ
อ้าวนี่ยายของเองนี่หว่านี่ยายปลอมตัวมาเป็นหมอผี อ้าวเป็นอย่างนี้
อ๋อ ที่แท้ก็คือยีมุกนี่เอง เมื่อรู้อย่างนี้ ข้าก็ไม่อยากทำร้ายยายแล้ว ยายก็พ่ายแพ้ฉันแล้วด้วย
นั่นศพของสาวคนนั้นล้มตึงลงนอนแน่นิ่งไปแล้ว วิญญาณร้ายคงจะออกจากร่างไปแล้ว
แสดงว่าวิญญาณนั่นต้องรู้จักและนับถือยายของข้าก็เลยไม่ทำร้ายยายอีกอ่ะ
อ้าวนี่ยายมุกหายไปไหนแล้วเรามัวแต่คุยกันอ๋อแกคงอายพวกเราที่รู้ความจริง มิน่าละวันนั้นแกถึงมีท่าทางไม่พอใจที่เราจะตั้งตนเป็นหมอผี
<laughs> ใช่แล้วแกกลัวว่าเราจะแย่งงานของแกนั่นเองปะโถยายเอ้ยยายนี่เจ้าเล่ห์จริงๆนึกไม่ถึงเลย <sighs> แล้วไงต่อเบิร์ด
เอาไงต่อเลยมาถึงขั้นนี้แล้วข้าเดินหน้าข้าต้องเป็นหมอปราบผีให้ได้วะ
พวกแกยังอยากจะสะกดข้าอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ มาสิ มาสะกดข้าเลย ข้าอยู่นี่แล้วไงเล่า มาสิ
เออไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ด เอ็งดูเอ็งดูนางผีนั่นมันยังไม่ไปไหน
มันกำลังยื่นมือยืดยาวที่มีแต่หนังหุ้มกระดูกมาที่เราแล้วเฮ้ยวิ่งเร็วเพื่อนวิ่งวิ่งเร็ววิ่งวิ่งเร็ว
ลิจะเป็นหมอผี วิ่งหนีทำไมกันเล่า มาสิ มาสะกดวิญญาณของข้าอีกสิวะ ข้าอยากจะรู้ว่า มนต์หมอผี มันจะวิเศษแค่ไหน กลับมาสิ กลับมากัน <laughs>
ถึงแม้ว่าจะโดนผีหลอกแต่เจ้าเบิร์ดก็ยังไม่ละทิ้งในการเป็นหมอปราบผี แต่เขาจะต้องผ่านวิชาสะกดวิญญาณให้ได้ซะก่อน เขาจะได้เป็นหมอปราบผีหรือไม่ยังไม่รู้แต่ที่แน่ๆการสะกดวิญญาณครั้งแรกของเขาล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า ท่านผู้ฟังท่านใดบ้างล่ะครับที่อยากจะเป็นหมอปราบผีถ้าท่านต้องการแล้วก็อย่าลืมท่านต้องไปเรียนวิชาสะกดวิญญาณให้ได้ซะก่อนนะครับไม่อย่างนั้นท่านจะโดนผีหลอกเช่นเดียวกับเด็กหนุ่มทั้งสองคน <laughs> ผีตีสามละครยูทูบเรื่อง มนต์หมอผีจบไปแล้วโปรดติดตามฟังเรื่องต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงาน ผีตีสามโชคดีสวัสดีครับ